ผมได้เปิดรับสมัครสมาชิก ช่อง Director Silapachai ดังนั้นถ้าใครสนใจและอยากจะสนับสนุนสร้างเครดิตให้กับผมก็สามารถสมัครได้โดยกดปุ่มข้างล่างนี้ครับ สมัครจะร่วมในการเป็นสมาชิกครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ
วันนี้เป็นบทความประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 สามเส้า เราสามคน วันนี้พรุ่งนี้ 13-14 กุมภาพันธ์ รัฐสภาจะประชุมแก้เพื่อฉีกรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันทิ้ง หรือประชุมเพื่อล้มแผนกบฏรัฐธรรมนูญของเพื่อไทยบวกประชาชน อดใจสักครู่เดี๋ยวก็รู้ เมื่อวาน อนุทินชาญวีรกูล ประมุขพรรคภูมิใจไทยพูดแล้วทำจริงว่า ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยแต่ปี 2564 หากต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับต้องทำประชามติถามประชาชนก่อน ซึ่งในขั้นตอนปัจจุบันยังไม่มีการดำเนินการตามเงื่อนไขดังกล่าว พรรคภูมิใจไทยจึงมองว่าการเข้าร่วมพิจารณาอาจสุ่มเสี่ยงขัดต่อคำวินิจฉัยของศาล ได้แจ้งเรื่องนี้ให้นายกและแกนนำพรรคเพื่อไทย เช่น นายชูศักดิ์สิรินิลและนายภูมิธรรมเวชยชัยทราบแล้ว ซึ่งได้รับคำตอบว่าให้รอดูสถานการณ์ แม้พรรคจะไม่ร่วมพิจารณาวาระนี้ แต่สมาชิกพรรคจะยังคงเข้าห้องประชุมตามปกติ จะเซ็นชื่อแสดงตัวว่าเข้าร่วมประชุม แต่จะไม่อภิปรายหรือมีส่วนร่วมในวาระดังกล่าว ทางวุฒิสภา นายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภา แจ้งต่อนายวันมูหะมัดนอมะทาประธานรัฐสภาไปแล้วว่า ตามความเห็นของสำนักกฎหมายระบุว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ ต้องผ่านกระบวนการประชามติ3ครั้ง ได้แก่ครั้งที่1ถามประชาชนก่อนว่า ต้องการให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ครั้งที่2หากประชาชนเห็นชอบในครั้งแรก ให้รัฐสภาพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญก่อนนำไปทำประชามติอีกครั้ง ครั้งที่3เมื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่เสร็จ ต้องให้ประชาชนโหวตเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบอีกครั้ง ความเห็นดังกล่าว อ้างอิงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญปี 2555 และ 2564 ที่ระบุว่า การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ต้องให้ประชาชน ซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ แบบนี้สรุปล่วงหน้าได้เลย พรรคส้มจะไม่ว่าวเดียวดายอีกต่อไป จะมีแดงเพื่อไทยเป็นว่าวคู่เคียงบ่าเคียงไหล ในวีรกรรมอาศัยรัฐสภาก่อการกบฏรัฐธรรมนูญ พูดถึงท่านประธานวันนอร์เมื่อวาน ตกเป็นข่าวคละเคล้ากับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊ก พูดได้คำเดียว สงสารท่านวันนอร์ ที่เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งแต่ต้องถูกเขาเอากระดูกมาแขวนคอ ส่วนบิ๊กโจ๊กก็อยากบอก ทุกปัญหาล้วนมีทางออก เปลี่ยนแค้นคุคลั่งในอกเป็นปล่อยวางว่างในทรวง กระตุกสติ ตีคำว่ารักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อให้แตก แล้วเดินไปตามทางนั้น โอกาสคืนอำนาจคืนสถานะมีมากกว่าคิดแค้นเครียดคลั่งแต่ในเส้นทางล้างแค้นเอาคืน เรือมีหางเสือรถมีพวงมาลัยคนมีสติ ถ้าขาดหางเสือขาดพวงมาลัยขาดสติ ทั้งเรือทั้งรถทั้งคน จุดหมายไม่ไปถึงหรอกชิบหายตายโหงก่อน วานซืนบิ๊กโจ๊กไปปฏิบัติการจองเวรโดยร้องทุกข์กล่าวโทษผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรที่สน.ปทุมวัน ว่าผิดตามมาตรา 157 และเมื่อวาน นายสุชาติตระกูลเกษมสุข ก็ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นประธานปปช.ก็มีคลิปถูกปล่อยเผยแพร่ ซึ่งอาจทำให้ท่านประธานวันนอร์และท่านประธานปปช.เสียหายจากความเข้าใจผิดของประชาชนได้ เรื่องอะไรจะไม่บอก ให้ประธานวันนอร์บอกเอง โดยท่านในสัมภาษณ์เนชั่นทีวีเมื่อวาน จะถอดคำมาให้อ่าน วันนอร์ ผมจำได้ว่าเป็นช่วงใกล้วันปีใหม่ น่าจะหลังปีใหม่ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานได้ติดต่อมาแจ้งว่าจะขอเข้าพบเพื่ออวยพรปีใหม่ ผมบอกว่าไม่จำเป็นต้องมาพบเพราะไม่ค่อยให้ใครเข้าอวยพร แต่ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์อ้างว่า จะมาคุยเรื่องสมาคมปักใต้และเรื่องการเมือง ผมยังถามกลับไปว่าการเมืองเรื่องอะไร เพราะผมเป็นกลางทางการเมือง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์อ้างว่า ตัวเขาจะลงเล่นการเมืองเพราะถูกกลั่นแกล้งมาก ผมเห็นเป็นคนรู้จักกัน และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พยายามย้ำว่าจะมาคุยเรื่องสมาคมปากใต้ ซึ่งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เป็นนายกสมาคมอยู่ และผมก็เป็นคนปากใต้จึงนัดกัน แต่ครั้งแรกผมไม่ว่าง ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ขอนัดครั้งที่สอง ผมยังถามว่ามาถูกหรือ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าจะให้ตำรวจบางใหญ่พาไป สุดท้ายพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มาพบถึงบ้าน ตอนนั้นมาเกือบ1 ทุ่มแล้ว แต่พอมาถึงไม่ได้มาคนเดียว พาอีกคนมาด้วย บอกว่าอยากให้รู้จักท่านสุชาติ ผมยังถามว่าเป็นอย่างไรกัน ตกลงกันได้แล้วหรือ เพราะทราบดีว่ามีเรื่องที่โจ๊กยื่นถอดถอนคุณสุชาติเอาไว้ ปรากฏว่าทางบิ๊กโจ๊กบอกว่ามาขอถอนเรื่อง ผมบอกถอนลำบาก เพราะตรวจสอบรายชื่อประชาชนที่เข้าชื่อเรียบร้อยแล้ว แต่ผมดูแล้วรู้สึกเรื่องมันไม่มีมูล ทางบิ๊กโจ๊กยังบอกว่า ดีดี ส่วนทางท่านสุชาตินั่งเฉยๆ หลังจากคุยเรื่องนายสุชาติจบก็คุยกันเรื่องอื่นๆ เช่น จะเลือกประธานปปช.กันเมื่อใด กรรมการมีกี่คนแล้ว จากนั้นก็ลากลับ ผมยังอวยพรปีใหม่ขอให้มีสุขภาพดี เรื่องมีแค่เนี้ย นั่งกันอยู่มี3 คน ไม่รู้ใครอัดเทป นั่งกันที่ห้องรับแขก มีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ท่านสุชาติและผม ท่านสุชาติคงไม่ได้อัด และหน้าตาท่านก็ไม่อยากมาเท่าไหร่ ดังนั้นคนที่อัดเทปก็ต้องเป็นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ นักข่าว มีความรู้สึกอย่างไรที่ถูกแอบอัดเทปครับ นายวันนอร์ไม่น่านะ เสียมารยาทลูกผู้ชาย ไปอัดเทปพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มาขอพบเพื่ออวยพรปีใหม่ และไม่ได้บอกว่านัดให้ท่านสุชาติมาพบ จริงๆ ผมเป็นคนมีอำนาจที่จะตรวจสอบข้อกล่าวหาที่มีต่อกรรมการองค์กรอิสระ ขณะที่ปปช.มีอำนาจตรวจสอบผมเช่นกัน ดังนั้นท่านสุชาติก็คงไม่อยากมา แต่บิ๊กโจ๊กจะมาพบ ผมคิดว่าใช้ไม่ได้ ตรงที่มาอัดเทปและตัดคลิปไปส่งไปให้สื่อ วันนั้นนั่งกันอยู่3 คน จะมีใครที่ทำ ผมกับพลเอกสุรเชษฐ์รู้จักกันมา แต่ทำเรื่องแบบนี้ไม่ถูกต้อง มาขอพบแล้วอัดเทป แอบส่งเทปให้สื่อมวลชน ไม่น่ากระทำ ประเด็นรับเรื่องร้องเรียนแล้ว ทำไมประธานรัฐสภาไม่ส่งเรื่องให้ศาลฎีกา นายวันนอร์ชี้แจงในประเด็นนี้ว่า เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ขณะที่รัฐธรรมนูญระบุไว้ว่าถ้ามีผู้ร้องร่วมลงชื่อ 20,000 รายชื่อให้ประธานรับเรื่องไว้ ถ้าตรวจสอบแล้วเห็นว่ามีเหตุอันควรสงสัย ให้ประธานรัฐสภาส่งให้ศาลฎีกา ศาลฎีกามีหน้าที่ตรวจสอบ โดยตั้งคณะไต่สวนอิสระขึ้นมา ดังนั้นหากประธานสภาตรวจสอบแล้วไม่มีเหตุอันควรสงสัยก็ไม่ต้องส่งให้ศาลฎีกา เรื่องนี้เราตรวจสอบแล้วเป็นเรื่องเก่าไม่มีมูลโดยสัตย์จริง เมื่อเรื่องไม่มีมูลแล้วเราไปส่งศาลฎีกาทุกเรื่อง แบบนี้องค์กรอิสระทำงานยาก แต่ถ้าตรวจสอบและมีมูลก็ต้องส่งให้ศาลตามขั้นตอน นี่คือจากปากท่านวันนอร์ซึ่งผมเชื่อในเกียรติประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ว่าข้อเท็จจริงเป็นไปตามนั้น แต่วันเดียวกัน เนชั่นทีวีก็สัมภาษณ์พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานด้วย แล้วสิ่งที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น คืออย่างไร จะถอดคำสัมภาษณ์บิ๊กโจ๊กมาให้อ่าน บิ๊กโจ๊ก ผมไม่ทราบเรื่องที่อาจารย์วันนอร์ให้สัมภาษณ์ ยืนยันว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตามปรากฏในคลิป ฉะนั้นผมจึงไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบันทึกภาพตามคลิปที่เผยแพร่ทางสื่อมวลชน ผมเคยไปบ้านอาจารย์วันนอร์จริง แต่เป็นช่วงก่อนหน้านั้น โดยไปกราบท่านเพราะเคยรู้จักกัน ส่วนเหตุการณ์ที่อาจารย์วันนอร์ได้พบกับนายสุชาติที่บ้านส่วนตัว ผมไม่ทราบมาก่อน และไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย แต่ผมยอมรับว่ามีผู้ใหญ่สองคนมาขอให้ผมถอนเรื่องที่ไปร้องถอดถอนนายสุชาติจากตำแหน่งกรรมการปปช.แต่ผมแจ้งกับผู้ใหญ่สองคนนั้นไปว่า ผมถอนเรื่องไม่ได้ เพราะมีประชาชนถึง 22,000 รายชื่อร่วมลงชื่อให้ถอดถอน ผมไม่รู้สึกติดใจอะไรที่อาจารย์วันนอร์ให้สัมภาษณ์ตำหนิผม ขอยืนยันว่าไม่ได้ไปบ้านอาจารย์วันนอร์ในวันที่ปรากฏภาพในคลิป จึงไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับคลิปที่ออกมา แต่มีข้อน่าสังเกตว่าการพูดคุยกันระหว่างนายสุชาติกับอาจารย์วันนอร์มีความพยายามหาช่องทางที่จะตีคำร้องถอดถอนจริง ทั้งที่อาจารย์วันนอร์ในฐานะประธานรัฐสภาไม่มีอำนาจตีตกคำร้อง เนื่องจากรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าเมื่อรับเรื่องมาแล้วต้องส่งเรื่องไปยังศาลฎีกาเพื่อตั้งคณะไต่สวนอิสระเท่านั้น เหตุนี้เมื่อภายหลังมีการตีตกคำร้องจริงๆโดยที่อาจารย์วันนอร์ก็ให้สัมภาษณ์เองว่ามีการพบปะกับนายสุชาติจริงตามคลิป จึงน่าคิดว่าการกระทำลักษณะนี้ถือว่าเข้าข่ายกระทำผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่ และเข้าข่ายละเมิดจริยธรรมหรือไม่ รวมถึงประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ว่าด้วยการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตด้วยหรือไม่ เช่นเดียวกับนายสุชาติซึ่งเพิ่งได้รับโปรดเกล้าเป็นประธานปปช.คนใหม่ แต่กลับมีความพยายามไปพบประธานรัฐสภา และพูดคุยเรื่องที่ตนเองถูกยื่นคำร้องถอดถอน การกระทำลักษณะนี้เข้าข่ายละเมิดจริยธรรมด้วยหรือไม่ ฉะนั้นในวันพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกา ผมจะเดินทางไปที่อาคารรัฐสภา เพื่อยื่นคำร้องแสดงเจตนารมณ์ให้ถอดถอนนายสุชาติในข้อกล่าวหาใหม่ คือขาดจริยธรรมในการดำรงตำแหน่งประธานปปช.เพราะมีพฤติกรรมเข้าข่ายวิ่งเต้นต่อรองไม่ให้ถูกถอดถอนจากตำแหน่งเมื่อครั้งเป็นกรรมการปปช.วันนอร์บิ๊กโจ๊ก ใครพูดจริงพูดเท็จ มีบุคคลที่3คือนายสุชาติประธานปปช.เป็นผู้ยืนยันชี้ขาด ถ้าไม่เคลียร์คัด ประมุขรัฐสภาประมุขปปช.จะด่างพร้อย ส่วนบิ๊กโจ๊กเขาไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว เรื่องนี้ต้องจบด้วยพุทธภาษิต อเสวนาจะพาลานัง ไม่คบคนพาลเป็นมงคลชีวิตอย่างหนึ่งจริงแท้ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ